ถุทเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธเปิดโชคดีให้ลูกริ่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงซวยศัตรูมหมดมวยสิ้นมรณาเปิดโลกเปิดจิตครอบจากกวาดอำนาจลังภัยศาลผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขขอองค์ศาสดาจงช่วยคำจุน